ครอบครัวบีบีจานแม่บ้านชาวอัฟกานิสถานก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ต้องซื้อน้ำไว้ใช้กิน ถังน้ำสองใบนี้คือแหล่งยังชีพสำคัญที่แต่ละวันเธอต้องเดินออกจากบ้านเพื่อไปตักมาใช้อย่างประหยัด ทุกสัปดาห์บีบีจานต้องเจียดค่าแรงอันน้อยนิดของสามีเพื่อมาซื้อน้ำอันล้ำค่า จากรถสามล้อบรรทุกน้ำที่ตระเวนส่งให้กับชาวกรุงคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน ซึ่งกำลังแห้งแล้งมากขึ้นเรื่อยๆ บีบีจานเล่าให้ฟังอย่างเหนื่อยล้า ว่าน้ำเหล่านี้เธอใช้ซ้ำ ทั้งอาบ ล้างจาน และน้ำซักผ้า เพื่อประหยัดทุกหยด
دیگه پدر شکای ما دیگه روز داره، روز 100 روپه میشه برش، 150 میشه، 120 روپه میشه. با چون اگه او ضرورت داشتیم با مو روز یک چیز نمیاره. خب با ما زیاد امی چی می‌کنیم مشکلات خانه، خب هم چیز در خانه ضرورت میباشه میاره. با که گفتم که او ندارم، با یک دو روزه با در بازار سودا مودای چیزش نمیاره، با پیسه را میاره، با او می‌گیریم.
เมื่อต้องซื้อน้ำ นั่นหมายความว่าอาหารจะลดลง บีบีจานไม่สามารถซื้ออะไรดีๆ ให้ลูกๆของเธอกินได้ กรุงคาบูกำลังเผชิญวิกฤตน้ำครั้งใหญ่ สาเหตุเพราะการขยายตัวของเมืองที่ไร้การควบคุม ความล้มเหลวในการจัดการที่สั่งสมมาหลายทศวรรษแห่งความขัดแย้ง และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำให้คนอย่างบีบีจานต้องเลือกระหว่างน้ำหรืออาหาร ผู้เชี่ยวชาญเตือนมานานแล้วว่ากรุงคาบูกำลังอยู่ในวิกฤตน้ำที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากที่หลายประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ ถอนตัวจากโครงสร้างพื้นฐาน และตัดงบช่วยเหลืออัฟกานิสถาน หลังรัฐบาลตาลิบันกลับมามีอำนาจในปี 2021